กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฉบับที่ สาม เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันมีผลกระทบ เจ็ดถึงเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะบริเวณที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและที่พื้นที่ลุ่มนะคะจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากมีดังต่อไปนี้วันที่เจ็ดสิงหาคมหกห้าภาคเหนือได้แก่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่ลำพูนลำปางอุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ภาคอีสานได้แก่เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ได้แก่จังหวัดระนองและพังงาค่ะในวันที่แปดสิงหาคมหกห้าภาคเหนือได้แก่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่ลำพูนลำปางอุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ภาคอีสานได้แก่เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางได้แก่นครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ได้แก่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองและพังงาอัปเดตให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย